ข่าวดีประจำปีเลยก็ว่าได้สำหรับพวกเรานะ เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับของราเมงข้อสอบนะ
ร้านเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะคะ เป็นระยะเวลา หกสิบสี่ ปีแล้ว ตอนนี้มีสาขาในญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วก็มีสาขาในต่างประเทศด้วย แต่ว่าที่ไทยยังไม่มาเนาะ แล้วก็จุดเด่นของเขามีเมนูเพียงเมนูเดียวนะคะ เขาก็เลยดีไซน์โต๊ะที่ร้านเนี่ยแบบแยกหนึ่งต่อหนึ่ง ก็ต่างคนต่างกินไม่ต้องเกี่ยวข้องกันนะคะ เป็นที่มาของราเมงข้อสอบค่ะ
อันนี้พนักงานกำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่นะ เขาจะเห็นรูปพนักงานสีแดงกำลังเช็ดอยู่ด้วยนะ
น่ารักอ่ะ
อืมสวัสดีครับ Google ในญี่ปุ่นโดยสาวซาเซจะมาแล้วอบรุงนะครับ วันนี้มาดูชีวิตในญี่ปุ่นของพวกเรานะครับ ก็คือสิ่งที่เรารอกันคอยกันมานานนะก็นั่นก็คือราเมงข้อสอบอิจิรันราเมงนั่นเองนะ เวลาเราจะไปกินทีเราก็ต้องถ่อขับไปไกลกว่า สิบ กิโลนะ ในตัวเมืองโอมิยะ ทีนี้มันก็มาเปิดข้างบ้านเรานั่นเองนะ ก็อยู่ไม่ไกลเลยนิดเดียวเอง ขับรถไปไม่ถึงนาทีสองนาทีนะ ก็ไปดูกันว่าความอลังการของร้านนี้จะเป็นยังไง มาตรฐานจะเหมือนกันไหม แล้วก็คนจะเยอะแค่ไหน ข่าวดีประจำปีเลยก็ว่าได้สำหรับพวกเรานะ เพราะว่าเราเป็นแฟนคลับของราเมงข้อสอบนะ ก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นไง มาไปพร้อมกันเลยครับ
ถึงแล้วนะคะ อันนี้ราเมู
ด
ง
คิว ดูคิวซะก่อน
คิว
โอ้ย
ไม่รอหน้าร้านไม่พอไปยืนรอในร้านต่อ
นี่ล้นมานอกร้านแล้วนะ
เรายังไงดีฝนตกด้วย
ฝนตกด้วย อ่ะ bye bye ก่อนเลยแล้วกัน เอาไว้กินรอบหน้านะครับ วันนี้ก็มาสำรวจความ
ความฮอต ความฮอตของนาง
กินไม่ไหวครับแบบนี้ เอาไว้วันหลังนะครับ ล้นล้นมาตากฝนตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆดูนะเนี่ย ต้องถือร่มกลางกันเลยทีเดียว ก็เราไม่ใช่สายสายคิวนะ เรารอเป็นชั่วโมงยังไม่ไหว ก็สรุปว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพามากินอีกทีนะ วันนี้ขอไปกินอะไรที่มันแบบ ไม่ต้องคิวเยอะขนาดนี้นะแค่เนี้ยขนาดขนาดเปิดต่างจังหวัดก็คิวกันขนาดนี้นะ เพราะเพื่อนๆที่ รอที่อุเอโนะหรือว่าพวกฮาราจูกุก็ไม่ต้องเสียใจไปนะว่าคนญี่ปุ่นเขาก็รอกันแบบนี้นะ อันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะ
ใช่
พูดได้เลย
เป็นคนท้องถิ่น
คนคนที่นี่ทั้งนั้น
คนท้องถิ่นล้วนๆ
เออ ก็ตอกย้ำความอร่อยของของของ
อืม
อิจิรันจริงๆนะ เออก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่มันง่ายๆดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานนะ เรามีร้านประจำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
ในที่สุดเราก็กลับมานะคะ ในช่วงเย็น หลังจากที่ดูแล้วแบบคิวไม่เยอะมาก แล้วก็นี่คือเป็นกฎของเขานะคะ ห้ามมายืนจองให้กับญาติมิตรนะ คือคนจะกินต้องมายืนเอง ซึ่งมันก็แฟร์เนาะ เดี๋ยวเรารอนะ อันนี้เรายังเป็นคนแถวนอกอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็บอกว่าให้รอหนึ่งชั่วโมง ก็ยืนรออยู่ค่ะ นี่ก็เป็น decoration ภายในร้านของเขานะคะ เขาก็มีการโชว์ถึงโรงงานนะคะ ของอิจิรันราเมงนะ ซึ่งอยู่ที่อิโตชิมะในจังหวัดฟุกุโอกะ ภูมิภาคคิวชูนะคะ อันนี้เราก็มายืนต่อแถวภายในร้านกันอยู่นะ ยังไม่ได้กดบัตรคิวนะคะ อันนี้พี่อบลุงก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ทางร้านเนี่ยเขามีแอปพลิเคชันด้วย เออ แล้วก็มีสะสม point ได้ แต่ว่าแอปพลิเคชันเนี้ยจะต้องเป็น Apple Apple Japan ไม่ใช่ Apple ไทยของสาวแซ่บอะเครื่องเป็น Apple ไทยก็โหลดไม่ได้ ก็ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ มากับคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องโหลดแอปนะ มันจะมีปุ่มให้กดว่ารับประทานฟรี อันนี้เราได้ข้อมูลดีๆมา อืม สำหรับร้านนี้นะคะ อันนี้เขาก็ไปสแตมป์มาแล้วนะคะ หนึ่งสแตมป์ก็จะได้สิบ point อ่า สำหรับคนที่มีแอปพลิเคชันน่ะ ตอนนี้ก็ได้คิวเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารีบสั่งอาหารกันก่อนนะ มีภาษาอังกฤษด้วยทุกคน
อืม
เอาเซตนั้นเลย อ่า หนึ่งอัน
เอาเซตนี้อันหนึ่ง
โอเค พี่อบจะ smoke ไหม หมู smoke เพิ่มไหม
ไม่ไหวเยอะแล้ว
นะ งั้นก็แค่นี้นะอ่า
อืม อืม
เขามีเมนูเดียวนะคะ เราก็เลือกจ่ายได้ทั้งบัตรเครดิตแล้วก็เงินสดนะคะ อันนี้เราก็ใช้ e-money สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เยนค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรารับ ticket แล้วก็ไปยืนต่อแถวนะคะ ระหว่างที่เรายืนรอคิวนะคะ เขาก็จะมี shelf ไว้ขาย เอ่อ เส้นสำเร็จนะ ที่เราสามารถซื้อแล้วก็กลับไปปรุงเองที่บ้านได้นะคะ แล้วก็มีจอ อันนี้ก็คือเป็นจอเขาก็จะสอนวิธีการทำของเส้นที่เราซื้อไปนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่ดีนะ สาขาที่สาวแซ่บมาเนี่ย เขาเพิ่งเปิดได้ สาม วัน วันนี้เรามากินนะคะ มันก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรา อันนี้ก็คือเป็นไอเทมใหม่ น่าจะเป็นแบบทาเละนะคะ เอา เอาไว้ใส่แบบตัวซุปดาชิ ก็คือเป็นไอทาเละสีแดงเนี่ยนะ ก็อันนี้เพิ่งเคยเห็น คือปกติก็จะมีขายแค่เส้นมีพริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ไง บนจอ จอด้านบนนะคะ เขาก็มี มีบอกวิธีการทำ นี่ก็แบบเป็นราเมงแบบถ้วยแบบเผ็ดนะ ก็เผื่อเราจะซื้อกลับไปฝากคนทางบ้านเนาะ แล้วก็มีแบบ แบบผัดด้วยนะคะ เป็นแบบยากิโซบะนะ นี่เขาก็จะมีบอก recipe มีภาษาอังกฤษบอกด้วยทุกคน คือดีงามมาก ดีงามมากๆนะคะ เนี่ยคนทำอาหารไม่เป็นก็ยืนดูไปพลางๆ ก็มันก็ทำให้เราแบบเออ ระหว่างที่รอคิวเนาะ ซื้อกลับบ้านก็ได้ เดี๋ยวซื้อกลับบ้านไปลองทำดูนะคะ ตอนนี้เขาก็โชว์กรรมวิธีการทำเอ่อยากินะ เป็นแบบราเมงแบบผัด ดูดูทำแบบง่ายมากอะ
นี่กินราเมง
ใช่ ก็เนี่ยผัดจนน้ำแห้งอะ ก็คือเอาเนื้อสัตว์กับผักลงไปผัดก่อนนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำลงไป แล้วก็หักเส้นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เขี่ยๆไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งนะคะ พอน้ำแห้งเสร็จแล้วเราก็ใส่พวกผงปรุงรสจบ เสร็จเรียบร้อย กระทะใบเดียวไม่ต้องล้างเยอะด้วยนะคะ ไปยืนไปแล้วก็หิวไป ถ้าเป็นร้านร้านรูปแบบเก่าอ่ะ ยังไม่มีวิดีโอแบบนี้นะ <laughs> ก็ยืนรอแบบเซ็งๆ แล้วก็ไฟในร้านก็จะมืดๆทะมึนทะมึนนะคะ อันนี้แบบว่ารูปแบบร้านใหม่ มันก็ดูสว่างไสว เออดูน่ารับประทานดีค่ะ ตอนนี้เราก็เลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังต้องรอคิวอีกหนึ่งอีกหนึ่งเขาวงกตนะทุกคน เดี๋ยวยืนรอกันต่อนะคะ นี่ก็ใกล้ความจริงแล้วนะคะ เราก็รอที่จะเข้าไปนั่งที่โต๊ะนะ ระหว่างรอเนี่ยเราก็มาพูดถึงประวัติร้านนิดนึงเนาะ ร้านเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็มีต้นตำรับอยู่ที่ฟุกุโอกะนั่นเอง เราก็เคยไปกินที่นั่นเหมือนกันนะคะ ก็เป็นระยะเวลา หกสิบสี่ ปีแล้ว ตอนนี้มีสาขาในญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วก็มีสาขาในต่างประเทศด้วย แต่ว่าที่ไทยยังไม่มาเนาะ แล้วก็จุดเด่นของเขามีเมนูเพียงเมนูเดียวนะคะ เก้าอี้ที่นั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบคอกนะ ก็คือลักษณะคล้ายๆห้องสอบ เออ ระหว่างที่รอนะคะ มาแล้วข้อสอบของเรา อ่ะ พี่อบเลือกของพี่อบเลยนะคะ
ดาชิก็สตรอง
อันนี้เพื่อนๆสั่งได้ง่ายๆ เขามีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่า เออ ความเข้มข้นของซุปเป็นยังไง ความ เอ่อ ดาชิเป็นยังไง ใส่น้ำมันเยอะไหม ใส่กระเทียมหรือเปล่า ใส่หอมหรือเปล่า ความเผ็ดระดับไหนนะคะ ความเผ็ดเขามี สิบ ระดับนะทุกคน แล้วก็การลวกเส้นเอ่อ
เส้นนุ่มแค่ไหน
เอาแบบไหน อ่า ต่อมาเดี๋ยวของสาวแซ่บทำบ้างนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้
อ่า ดาชิ medium ค่ะ richness medium garlic ไม่ garlic ไม่เอา หอมไม่เอา ชาชูนาชิดีกว่า ให้เขาแยกมา แล้วก็ความเผ็ดระดับสี่ เส้นเอาแค่นุ่มก็พอ เออ เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะ โต๊ะที่บอกนะคะ เขาก็จะมีการแบ่งพื้นที่นั่งเนาะ เป็น feel สไตล์ห้องสอบนะคะ ก็จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากเจ้าของร้านนะคะ เขาได้เล็งเห็นว่ามีนักเรียนหญิงผู้หญิงเนาะเข้ามารับประทานราเมงนะ แต่ว่าขณะที่รับประทานเนี่ย เขาเอามือป้องปากอยู่ตลอดเวลานะ เจ้าของร้านก็เลยคิดว่า เออ อาจจะรู้สึกไม่สบายใจเนาะ ผู้หญิงเวลามากินราเมงอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศมันก็แบบมีความกร้าวๆนิดนึงนะ เพราะว่าร้านราเมงส่วนใหญ่เนี่ย ในสมัยก่อนคนที่มากินก็จะเป็นผู้ชายนะคะ ผู้หญิงจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เขาก็เลยดีไซน์โต๊ะที่ร้านเนี่ยแบบแยกหนึ่งต่อหนึ่ง ก็ต่างคนต่างกินไม่ต้องเกี่ยวข้องกันนะคะ นักเรียนหญิงที่มารับประทานก็ไม่ต้องป้องปากด้วย ก็เลยเป็นที่มาของราเมงข้อสอบค่ะ อันนี้นะคะเป็นชาร์ตที่บอกว่ามีที่นั่งว่างกี่ที่นั่งนะคะ มีผู้ชายและผู้หญิงนั่ง ใครกำลังรับประทานอยู่นะคะ
อันนี้ก็เป็นระบบบอกว่าแต่ละที่นั่งมีใครนั่งบ้างแล้วนะครับกำลังกินอยู่หรือว่าว่างอยู่นะ เออ เขาก็ทำน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวมันจะมีรูปตอนเสิร์ฟด้วยนะ นี่ตอนนี้มีว่างอยู่นะครับ แต่เขาไม่ได้ปล่อยคนเข้าไปนะเออแปลกดี มีบางคนรอกินอาหารอยู่นะ เดี๋ยวจะมีช่วงที่เด็กเสิร์ฟโผล่เข้าไปนะครับ อันนี้พนักงานกำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่นะเขาจะเห็นรูปพนักงานสีแดงมาเช็ดอยู่ด้วยนะ
น่ารักอ่ะ
เออ อืมมีความตะมุตะมิญี่ปุ่นมากเลยเหมือนเกมเลย อืม
คนรอคิวก็ไม่เบื่อนะ
อืม
นี่เราก็มานั่งที่โต๊ะแล้วนะคะ
先にこちらお手元失礼いたします。
โอ้ ได้ไข่ด้วย ลอกข้อสอบเพื่อน
前を失礼いたします。
มาถึงเราก็ยื่นข้อสอบให้พนักงานเขานะคะ
失礼いたします。
เขาก็จะรับออเดอร์เรา
お客様、前を失礼いたします。
มาแล้วจ้า ไข่จ้า
それでは少々お待ちくださいませ。失礼いたします。
ปิดม่านประเพณี <chuckles> ส่วนอันนี้นะคะ
ไม่ได้โป๊
ก็เป็นบังเกอร์ แต่ถ้าเราอยากจะลอกข้อสอบเพื่อนเราก็เปิดได้นะทุกคน อืม เราก็เปิดออกนะคะ โอ้โห นักแกะไข่ในตำนาน ไข่ต้มของเขาอร่อยนะ
เรียบร้อยเดี๋ยวไปล้างมือ
อ่า ฝากพี่โอ๊คตักน้ำด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีผ้าเปียกนะ ให้เรา มีตะเกียบนะคะ แล้วก็หยิบเองได้ ร้านนี้ค่อนข้างใหม่
อันนี้เป็นห้องน้ำในอิจิรันราเมงนะครับ เขาจะมีทิชชู่ให้เหลือเฟือเลยนะ เขารับประกันเลยนะว่าทิชชู่ไม่มีหมดแน่นะ โอเค มีความญี่ปุ่นมากเลยสะอาด
ถ่ายสาวแซ่บบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านอิจิรันราเมงเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศใหม่ๆ ร้านใหม่ๆนะคะ ระหว่างรอ
หิวแค่ไข่ยังอร่อยเลยนะกินไข่เปล่าๆแนะนำให้ลองก่อนมันจะมีรสชาติที่แบบเขาเหมือนเขา
ใช่ เขาใส่เกลือมาแล้วไง
อืม
ไข่เปล่าๆก็อร่อยจริง สาวแซ่บนะ
นัวมาก
เป็นอย่างเงี้ยประจำกินไข่ก่อน <laughs> แล้วราเมงกินทีหลัง
เค็ม
ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะกินไข่แล้วค่ะ
ๆข้างๆก็จะมีป้ายนะเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษก็มีนะนี่อันนี้ถ้าคุณไม่รู้วิธีสั่งนะอันนี้คือจะไปห้องน้ำชั่วคราวนี่เพื่อที่จะแจ้งบอกว่าเฮ้ยเสียงดังนะอะไรเงี้ยอันนี้ถ้าบอกว่าอยากจะได้ชุดช้อนส้อมสำหรับเด็กนะครับเออเผื่อนักท่องเที่ยวที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นนะหรือต้องการจะสื่อสารกับพนักงานโดยใช้บัตรสมเพเออแบบนี้ก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเรารอราเมงมานะครับ
ใช่มาแล้วนะคะ
เออดูว่าโค
อืม น่ารักมากเลยโค้งด้วย เผ็ดระดับสิบ
อันนี้ ให้ระดับแปด
อันนี้แปดเหรอ
เออ
ดูเผ็ดมาก
เข้มข้นมากข้อแนะนำนะถ้ากินจนน้ำซุปเหลือแค่เส้นนี้นะ
อืม มันจะมีเส้นนะที่ขอบชาม
มันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้เออให้สั่งอีกให้สั่งเส้นมาเติมได้เออน้ำจะได้ยังเหลืออยู่ชิมนะครับเข้มข้นมากอืมนัวหอมฟิน
อ๋อเติมเส้นอ่า รสชาติเหมือนเดิมไหม
เรื่องมาตรฐานเลย
อืม
ชิมชาชูหน่อย
ชาชูแผ่นบาง เดี๋ยวค่อยมาเติมที่ชามนี้
อืมกำลังดีเค็มๆไม่เลี่ยน
อืม เคล็ดลับความอร่อยของอิจิรันราเมงอ่ะก็คือทุกชามเนี่ยมันอร่อยเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะมีซอสสูตรลับนะเป็นซอสแดง
อืม
ก็คือซอสเนี้ยผลิตมาจากโรงงานแล้วเขาก็ส่งตรงไปทุกสาขาคือทุกคนต้องใส่ซอสนี้แล้วก็ผลิตเหมือนกันแบบนี้นะคะ
อืม อืม
แล้วเขาก็จะมีแบบข้อควรทำอะนะก็คือลวกเส้นเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรีบเอาเส้นอะมาใส่ในชามที่มีน้ำซุปอะ
อืม
ภายในสามสิบวินาทีเพื่อควบคุมคุณภาพ
อืม
เออมันก็เลยทำให้แบบร้านอิจิรันราเมงเนาะแบบมีชื่อเสียงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แบบ control คุณภาพได้เหมือนเดิม ก็คือด้วยความที่เขาค่อนข้าง strict แบบนี้นี่เองนะคะ
อืม โอเค
อ่ะมาดูของสาวแซ่บบ้างนะคะ เซตนี้ก็คือเป็นเซตที่เราสั่งนะ ก็มีอันนี้ราเมง แล้วก็มีพริก ความเผ็ดระดับสี่พอนะคะ แล้วก็มีหมู แล้วก็มีสาหร่าย อันนี้สาวแซ่บไม่รู้อะไรอ่ะ คือที่ผ่านมาเราไม่เคยได้หรอ อันนี้สาหร่ายปะ
ใช่
พี่อ๊บลองฉีกดูอะ ใส่จานเนี้ย
เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบนี้แทนนะ เออ
สาหร่ายแผ่นนะคะ เพราะว่าอะไรป่ะ มันจะได้กรอบนานไง อันนี้ใช้มือแล้วกันนะ เรากินเอง อ่า นี่เขาคือสาหร่ายแผ่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็แบ่งกัน โอเค เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะทุกคน
นี่นะครับ ในกรณีเพื่อนๆกินเส้นนะ แล้วหมดแล้วนะ มันจะมีเส้นของซุปนะ ระดับตรงที่ขอบนี่นะนี่ ให้ดูนะนี่ เส้นนี้นะครับ ก็เป็นเส้นแนะนำว่าถ้าจะเพิ่มเส้นนะ ก็คือตัวไคดามะนะ ถ้าเพื่อนๆสั่งก็ให้เอาถาดเนี่ย เขาจะให้ถาดมาหนึ่งไปวางไว้ตรงนี้แล้วกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเรียกเขา เขาจะไปเอาเส้นมาให้เพิ่มนะ แล้วเราก็มาเติมได้เลยนะ เส้นมันจะมาร้อนๆนะครับ เดี๋ยวรอ รอเขามานะ เมื่อกี้เอาส่ง ส่ง ส่งให้เขาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเส้นมานะครับ
お待たせいたしました。失礼いたします。
นี่นะครับ เราได้เส้นมาแล้วนะ ก็ให้เอาเส้นเนี้ยเทเข้าไปเลยนะ เนี่ยเส้นมาร้อนๆแบบนี้นะครับ ก็ให้ใส่เข้าไปเลยนะ ระวังน้ำกระเด็นนะครับ นี่ มันจะร้อนๆมาให้เลย เราก็กินต่อได้เลยนะ โอ้โอเค ไปกินก่อนนะครับ
คนหิว สองพันยี่สิบสี่ ที่แท้ทรู <laughs> ยอมลงเหลืออีกนิดก็ไม่ต้องล้างชามแล้วนะ
อันนี้ยืนยันว่าอร่อยแน่นอน
ยกซอส สาวแซ่บไม่กินน้ำอ่ะ ซุปเหลือเพียบเลย วันนี้เป็นไง สี่สิบ นาทีกับการยืนรอสาขาใหม่ คุ้มไหมคะ
คุ้มแต่ว่าถ้ารอบหน้าจะยืนนี้ก็ไม่เอา
<laughs> เอาไว้มาใหม่นะ
อืม
โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ